เมื่อตัวตนเปลี่ยนโชคชะตาของคุณจะไม่เหมือนเดิม คุณเคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวังวนเดิมๆของชีวิตไหม ตัวตนของเราคือผลลัพธ์ของประสบการณ์ในอดีต ความทรงจำ และการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม สมองของเราสร้างวงจรประสาทที่คุ้นเคย ซึ่งทำให้เราคิดรู้สึกและทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณมีความคิดเดิมๆคุณจะมีอารมณ์เดิมๆ ถ้าคุณมีอารมณ์เดิมๆคุณจะมีพฤติกรรมเดิมๆ ถ้าคุณมีพฤติกรรมเดิมๆคุณจะได้ชีวิตแบบเดิม การก้าวข้ามตัวตนเดิมจึงหมายถึงการหยุดวงจรนี้ และออกแบบตัวตนใหม่ผ่านการฝึกจิตอย่างมีสติ ถ้าอยากได้ชีวิตใหม่เราต้องเปลี่ยนตัวตนของเรา การก้าวข้ามตัวตนเดิมเป็นแนวคิดหลักจากดร.โจ ดิสเพนซา นักประสาทวิทยาชาวอเมริกัน และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความสมดุลกระดูกสันหลัง โดยช่วยให้ผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองได้ โดยเน้นการเปลี่ยนแปลงตัวตนจากภายในเพื่อสร้างชีวิตใหม่ เขาเชื่อว่าตัวตนของเราถูกกำหนดโดยวงจรของความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมที่เกิดซ้ำๆ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากจิตใต้สำนึก หากต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องทำลายรูปแบบเก่าเหล่านี้ และสร้างตัวตนใหม่ที่สอดคล้องกับเป้าหมายหรือความปรารถนาของเรา อุบัติเหตุที่เปลี่ยนชีวิต หนึ่งในเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุดของดร.โจ ดิสเพนซา ในปี 1986 ขณะที่อายุ 23 ปีเขาได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนเข้าอย่างแรง ขณะปั่นจักรยานในการแข่งขันไตรกีฬาในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ผลทำให้กระดูกสันหลังหัก6ข้อกระดูกลำตัวแตกหลายชิ้น หมอบอกว่าเขาอาจเดินไม่ได้ตลอดชีวิต ทางเดียวที่จะรอดคือการผ่าตัดและใส่เหล็กดามกระดูก แต่ก็ไม่มีการรับประกันว่าเขาจะกลับมาเดินได้ แต่ดร.โจปฏิเสธการผ่าตัด และตัดสินใจรักษาตัวเอง เทคนิคที่เขาใช้เพื่อรักษาตัวเอง แทนที่จะเชื่อว่าตัวเองจะเป็นอัมพาต เขาเลือกใช้พลังของจิตใจและการจินตนาการ เขาใช้เวลา2 ชั่วโมงทุกวันในการนั่งสมาธิ และจินตนาการให้กระดูกของเขากลับมาเชื่อมต่อกัน เขาฝึกจิตให้เชื่อว่าเขากำลังฟื้นตัว และรู้สึกขอบคุณราวกับว่าเขาหายดีแล้ว เขาตัดขาดจากความกลัวและจดจ่ออยู่กับภาพตัวเองที่กลับมาแข็งแรง 6 สัปดาห์ต่อมากระดูกของเขาเริ่มเชื่อมต่อกันเอง โดยไม่มีการผ่าตัด 9 สัปดาห์หลังอุบัติเหตุเขากลับมาเดินได้ 12 สัปดาห์ต่อมาเขากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ และหายเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ ร่างกายของเรามีพลังในการเยียวยาตัวเองถ้าเราส่งสัญญาณที่ถูกต้อง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาศึกษาเรื่องพลังของจิตใจ และจิตใต้สำนึกอย่างจริงจัง ดร.โจ แนะนำว่าอย่างแรกเราต้องรู้และเข้าใจ ความเป็นตัวตนเดิมก่อนว่ามันคืออะไร ความคิดส่วนใหญ่ของเราประมาณ 90% เป็นความคิดวนซ้ำจากอดีต เช่นเมื่อเจองานท้าทายใหม่ เราก็จะคิดว่าฉันไม่เก่งพอฉันคงทำไม่ได้ มันยากเกินไป สมองของเราไม่แยกความจริงกับความเชื่อออกจากกัน สมองของเราจดจำและทำซ้ำ พฤติกรรมที่เราฝึกบ่อยๆ โดยอัตโนมัติ ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนไม่เก่ง ไม่คู่ควรหรือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สมองก็จะทำให้มันเป็นจริง ต่อมาเมื่อความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นมันก็จะกระตุ้นอารมณ์ในตัวของเราให้เกิดขึ้นจากความเคยชิน เช่นความกลัว ความเครียดหรือความเศร้า ซึ่งจะกลายเป็นเอกลักษณ์ทางอารมณ์ของเรา และสุดท้ายสิ่งที่แสดงออกมาคือพฤติกรรม อารมณ์ที่เกิดขึ้นจะขับเคลื่อนการกระทำ ทำให้เราติดอยู่ในรูปแบบพฤติกรรมที่สะท้อนตัวตนเดิม เช่นการผัดวันประกันพรุ่ง หรือการหลีกเลี่ยงความท้าทาย ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เรามักกระทำโดยอัตโนมัติ ดร.โจเปรียบเทียบตัวตนเดิมว่าเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ทำงานอัตโนมัติ ถ้าไม่เปลี่ยนโปรแกรมเราจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมตลอดไป 2. การตระหนักและหยุดวงจรเก่า ขั้นแรกคือการตระหนักถึงความคิด และอารมณ์ที่เกิดขึ้นอัตโนมัติ เช่นเมื่อคุณรู้สึกโกรธหรือท้อแท้ ให้ถามตัวเองว่านี่คือตัวฉันจริงๆ หรือแค่ความเคยชิน ดร.โจแนะนำให้ใช้การทำสมาธิเพื่อสังเกตจิตใจ โดยไม่ตัดสินหรือเข้าไปยุ่งกับความคิด เพื่อให้เห็นว่าความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นเพียงนิสัยที่ฝังลึก 3. ออกแบบตัวตนใหม่ กำหนดเป้าหมายโดยถามตัวเองว่าฉันอยากเป็นคนแบบไหน เช่นอยากเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีสุขภาพดีหรือประสบความสำเร็จ ฝึกความคิดใหม่จินตนาการตัวเองในเวอร์ชั่นที่ต้องการอย่างชัดเจน เช่นเห็นตัวเองพูดในที่สาธารณะอย่างมั่นใจ หรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีร่างกายแข็งแรงสมส่วน ฝึกอารมณ์ใหม่รู้สึกถึงอารมณ์ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ เช่นความสุขความตื่นเต้น หรือความสงบ แม้ว่าสถานการณ์จริงยังไม่เกิดขึ้น เพราะสมองจะรับรู้ว่านี่คือความจริงใหม่ 4. ฝึกฝนผ่านการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือหลักในการเปลี่ยนแปลงวงจรประสาท ดร.โจสอนให้เข้าสู่ภาวะคลื่นสมองเทตา เป็นช่วงคลื่นที่สมองทำงานช้าลงมาก พบในช่วงที่คนเราหลับหรือมีความผ่อนคลายอย่างสูง แต่ในภาวะที่ไม่หลับ คลื่นชนิดนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน เช่นขณะอยู่ในการภาวนาสมาธิที่ลึกในระดับหนึ่ง สมองในช่วงคลื่นเทตาจะเปรียบเสมือนแหล่งเก็บแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในจิตใจส่วนลึกของเรา จึงเป็นคลื่นสมองที่สะท้อนการทำงานของจิตใต้สำนึก การเข้าสู่สภาวะนี้จึงเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ในระหว่างทำสมาธิให้จินตนาการถึงตัวตนใหม่ และปล่อยให้อารมณ์ของตัวตนนั้นครอบงำ จากนั้นรู้สึกขอบคุณราวกับว่าสิ่งที่เราต้องการได้บรรลุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา 5. ลงมือทำตามตัวตนใหม่ การคิดและรู้สึกอย่างเดียวไม่พอต้องแสดงออกผ่านการกระทำ เช่นถ้าตัวตนใหม่คือคนที่มีสุขภาพดีคุณต้องเริ่มกินอาหารที่ดีและออกกำลังกาย ดร.โจเน้นว่าการกระทำที่สอดคล้องกับความคิดและอารมณ์ใหม่ จะช่วยให้สมองและร่างกายเรียนรู้ และสร้างตัวตนใหม่นี้อย่างถาวร ด้วยสมองมีความยืดหยุ่น การปรับเปลี่ยนเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงวงจรประสาทจนสร้างเส้นทางใหม่ได้ เมื่อเราคิดและรู้สึกต่างไปจากเดิมซ้ำๆ วงจรเก่าจะอ่อนแอลง และวงจรใหม่จะแข็งแรงขึ้น ถ้าเราฝึกคิดว่าเราทำได้ สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางใหม่ ถ้าเราฝึกจินตนาการถึงตัวตนที่ดีขึ้น สมองจะสร้างความเป็นไปได้นั้นขึ้นมา อารมณ์ใหม่ๆที่เราฝึก ความสุขหรือความสงบจะเปลี่ยนการหลั่งสารเคมีในร่างกาย เช่นลดคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดลง เพิ่มออกซิโทซินหรือฮอร์โมนความรักความผูกพันให้สูงขึ้น ในการปฏิบัติจริงคุณอาจใช้เวลาวันละ 5-10 นาที ปิดตาหายใจลึกๆ และโฟกัสที่การปล่อยวางความคิดเก่าที่ฉุดรั้งคุณไว้ เปลี่ยนไปคิดถึงเป้าหมาย จินตนาการเห็นภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่คุณอยากเป็น พร้อมรู้สึกถึงอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่ และเมื่ออยู่ในชีวิตประจำวันก็ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ เช่นพูดคำพูดดีๆกับตัวเอง หรือลองทำสิ่งที่เคยกลัว เพราะการก้าวไปข้างหน้าแม้เพียงก้าวเล็กๆ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ดร.โจกล่าวว่าการก้าวข้ามตัวตนเดิมไม่ใช่การหนีจากตัวเอง แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดที่เราเคยยอมรับ เพราะอนาคตของเราถูกกำหนดจากปัจจุบันไม่ใช่อดีต ถ้าเรายังยึดติดกับอดีต เราจะสร้างอนาคตที่เหมือนเดิม ถ้าเราต้องการชีวิตใหม่ เราต้องเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้ พลังของเราอยู่ที่ปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณราวกับว่ามันสำเร็จแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ถ้าคุณมีความคิดที่สอดคล้องกับอนาคตที่ต้องการ คุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมและสร้างผลลัพธ์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความพยายามและความสม่ำเสมอ แต่เมื่อคุณทำได้ คุณจะพบว่าคุณมีพลังในการสร้างตัวตนและชีวิตใหม่ได้จริงๆ เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรบอกเล่ากันมาได้นะครับ บางทีอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านอื่นได้ ขอบคุณที่รับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขครับ